หนุนสู้อแมนด้า ออบดัมให้กำลังใจนางงามถูกลวนลาม พร้อมเรียกร้องสังคมเคียงข้างผู้ถูกกระทำ เป็นประเด็นร้อนที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากจากกรณีนางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญ หรือทนายนิด้า พานางงามผู้ประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 รอบ 30 คนสุดท้ายวัย 19 ปี พร้อมกับทีมงานอายุ 23 ปีอีกราย แจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินี ให้ดำเนินคดีช่างภาพรายหนึ่ง ได้ก่อเหตุลวนลามและกระทำการอนาจารกับสาวงามผู้เข้าประกวด ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถรวบตัวผู้ก่อเหตุได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น จากเรื่องดังกล่าวทำให้คนในแวดวงนางงามมากมาย ได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อประเด็นนี้ หนึ่งในนั้นก็คืออแมนด้า ชาลิสา ออบดัม มิสยูนิเวิร์ส 2020 ที่ได้ออกมาทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงเรื่องนี้ว่าด้าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ มันคือประสบการณ์อันเลวร้ายที่ไม่มีใครควรได้เจอ และด้าขอเป็นแรงสนับสนุนให้กับทุกคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความถูกต้อง มันอาจจะเป็นเรื่องที่พูดได้ยาก แต่ด้าเชื่อว่าสังคมพร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณ ทุกคนไม่ต้องห่วงด้านะคะ ด้าไม่เคยโดนล่วงเกินอะไร แต่อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจคนที่กล้าออกมาพูดค่ะเพราะทุกคนตรงนั้นนอกจากต้องสู้เพื่อความถูกต้องแล้ว ยังเสี่ยงที่จะถูกตีตราจากสังคม เราต้องอย่าให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น เพื่อให้คนที่ประสบปัญหาเดียวกันจะได้กล้าลุกขึ้นมาเพื่อตัวเองนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนแสดงความเห็นเชิงเห็นด้วย และรีทวิตข้อความดังกล่าวไปอย่างต่อเนื่อง